สวัสดีครับนักเรียนก็ เมื่อครั้งก่อนเนี่ยเราสอนในส่วนของการแสดงผลข้อมูลไปเนาะอันนี้เนาะกดปุ๊บมีข้อมูลแสดงเนาะ นี่นะครับแสดงข้อมูลทั้งหมดแล้วคลิกไปเนี่ยมันจะขึ้นข้อมูลออกมานะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาลองนะครับ สร้าง วิธีการ Update ข้อมูลเนาะมันจะอยู่ในส่วนของนะครับ การ Update เนี่ยเราจะต้องสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใช้ในการ Update นะครับ การทำงานในลักษณะนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีนะ สิ่งโมเดลเนี่ยเราจะเรียกว่า CRUD เราจะเรียกว่า CRUD หรือว่า Create Read Update Delete ตอนนี้เราเรียน Create Read ไปแล้วเราเหลือ Update กับ Delete นะครับวันนี้เราจะเรียนเป็นตัว Update นะครับตัว Update เนี่ยนะก็ นะครับครูเวลาที่ครูจะสร้างเนี่ยนะครับครูก็มาคลิกตรงนี้ก่อนปกติแล้วนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะ Update เนาะบางทีเราก็อาจจะต้องนะครับ ทำเป็น text input ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับแต่สำหรับวันนี้ครูจะไม่ทำแบบนั้นครูจะทำในลักษณะอีกแบบหนึ่งก็คือครูจะให้มันมีการใช้ left swipe ตัวนี้นะครับแล้วครูจะเขียนคำว่า left เนี่ยเป็น update left swipe คืออะไรนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูครูขอเปลี่ยนสีก่อนครูเอาสีนี้แล้วกันเนาะ left swipe คืออะไรครูก็กด preview นะครับ left swipe เนี่ยคือนะครับเมื่อมันแสดงครูกด เลื่อนไปทางซ้ายแบบนี้มันจะขึ้นแบบนี้ข้อความคำว่า Update ขึ้นมาที่ครูพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับคือการเลือกว่า Update ข้อมูลเนี่ยเราจะอัพตรงไหนใช่ไหมครับทีนี้พอเราสร้าง left swipe เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้ตัว left swipe เนี่ยเราทำมาเพื่อให้มันคลิกแล้วส่งไปยังหน้าถัดไปนะครับเราก็ต้องมีการสร้างหน้าถัดไปขึ้นมาชื่อว่าหน้าครูจะตั้งชื่อมันว่า หน้านี้มันจะตั้งชื่อว่า Update นะครับหน้า Update เนี่ยก็จะคล้ายๆกับในส่วนของนะครับในส่วนของหน้า add เลยนะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยมันก็หน้าเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า ครูจะนะครับทำให้มันแตกต่างนะครับโดยก็จะมีจุดสังเกตอยู่บางประการเนาะครูจะใช้ตารางนะครับที่เป็น row ใช้ row ตัวนี้นะครับทั้งหมด7อันเหมือนเดิมนะ7อันนะครับครูลากไป row 1 18 19 20 21เนี่ยครับ4 5 6 7นะครับแต่ละ row เนี่ยครูจะให้มันมีความสูง10ก็พอเนาะเพื่อให้มันแตกต่างจากเจ้าตัว ตัวอันที่ผ่านมาให้เป็น 10% นะครับ 10% นะแบบนี้ 10% นะครับ มันก็จะมีความแตกต่างจากของเก่าเรานะครับของเก่าเราตั้งแค่หัวท้ายแนวตั้งทุกอันเลยเป็น 10% นะครับ 10% แล้วก็ 10% นะครับแบบนี้เนาะนี่ก็นะครับตั้งให้เป็น 10% ทุกอันนะครับเดี๋ยวครูจะตั้งแล้วก็ ให้นักเรียนทำตามนะครับแบบนี้ ปุ๊บ เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ นะครับ 10% นะ ปึ๊บ ทั้งหมดมันก็จะได้แค่ 70% มันก็จะมีช่องว่างบางช่องเหลืออยู่นะครับ มันก็จะถูกบีบตัวขึ้นมานะครับ 10 10 แล้วก็ 10 นะครับนี่สุดท้ายเห็นไหมถ้าครูตั้งเป็น 10ปุ๊บมันจะกลายเป็นช่องว่างนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นว่างว่างเห็นไหมครับทีนี้เราก็เอา label มาใส่อันแรกนะครับ label มาใส่อันแรกเขียนว่า ครูจะตั้งชื่อว่า test update แล้วกันเนาะ label ตัวนี้ text เนี่ยเขียนให้เป็น test underscore นะครับ underscore update นะครับ test update แล้วก็ใส่คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับคอลัมน์ column นะครับ แบบนี้ ลากคอลัมน์มาใส่ใน row นะครับเช่นเคยนะ เราก็ต่อให้มันเป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับ นี้ไม่ใช่นะครับ ต้องต่อให้มันเป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ไป row ที่ 20 นะครับ ต่อเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม นะครับ ทำไปจนกระทั่งถึง row ที่ 23 นะครับ เดี๋ยวครูจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ฟึบ ครับ23 แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วครูก็ปรับคอลัมน์นะครับทางซ้ายเนี่ยให้มันมีความกว้างอยู่ที่ 30% นะครับแบบนี้ ทุกอันเลยนะครับยกเว้นอัน สุดท้ายแถวสุดท้ายนะครับแถวที่ 23นะครูไม่ต้องปรับเพราะครูจะใส่เป็น button นะครับเหมือนเดิมนะ ก็ ครูจะปรับไซส์นะครับตัวนี้ให้เป็น 30% นะครับเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ใกล้จะส่งงานแล้วเนาะก็งานอะไรที่ค้างๆก็รีบเคลียร์ให้มันเสร็จสิ้นนะครับ ปึ๊บ10นะครับ อันหนึ่งก็30นะครับ 30% นะครับ ทีนี้นะ คอลัมน์ทางซ้ายเนี่ยเราจะ ใส่อ๋อตัวนี้คอลัมน์21ไม่ต้อง30นะครับกูลืมเอาเป็น50แล้วกันนะ เพราะว่า เราจะไว้ใส่ปุ่มไงนะครับ 50% นะครับ เราจะไว้ใส่ปุ่มเนาะเพราะฉะนั้นคอลัมน์ทางซ้ายเนี่ยเราก็จะใส่เป็น label นะครับ ตัวนี้ label ข้อความธรรมดาเนาะ นะแบบนี้ใส่ไป4 label นะครับ ตัวนี้ครูก็จะเขียนข้อความว่า อะไรเอ่ยนะครับเขียนว่า วันที่ ขีด ขีด เวลานะครับ นะแล้วก็ นะครับอันนี้เขียนว่าจำนวนที่1นะครับจำนวน ที่1นะครับอีกอันก็คือ จำนวนที่2นะครับอันนี้ก็เป็นข้อความนะ ข้อความนะครับ ข้อความนะและนี้ก็เป็น button นะครับ2อันนี้เป็น button นะครับ ครูจะต้องลากออกมา2อันแล้วก็ครูจะต้องตั้งชื่อนะให้มันสมเหตุสมผลครูอาจจะตั้งเป็น button นะครับหน้านี้ชื่อว่า อัปเดตนะครับ button update นะแล้วก็เขียนตัวนี้ว่า update เด้ออัปเดตนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีสักนิดนึงเนาะให้มันเป็นสีแบบสีนี้ ครับตัวนี้ก็เป็น นะครับปุ่ม back นะครับ ปุ่ม back ครูก็ใส่ back เข้าไปนะครับแบบนี้ back นะครับตัวนี้ก็ เขียนเป็น button underscore update นะครับ underscore back นะครับ แบบนี้ให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีนี้ ครับ ฟึบทีนี้แถวสุดท้ายครูก็ใส่ label นะครับเขียนว่า label underscore update underscore result นะครับ แบบนี้ก็จะใช้แสดงผลตัวที่นะครับเราอัปเดตนะครับก็ครูจะเขียนว่า re นะครับ Sult of นะครับ update นะครับแบบนี้ ทีนี้เราดีไซน์เสร็จแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ได้มีการทำการโค้ดใช่ไหม เราก็มาอยู่ในส่วนของโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยไปที่บล็อกเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีตัวนี้นะที่เราสร้างกันมาเมื่อวานนะครับ แบบนี้นะ ทีนี้การที่เราจะอัปเดตได้เนี่ยนักเรียน มันจะต้องมี keyword สำคัญนะครับ อยู่อันหนึ่งนะ เราจริงๆเราใช้ row ID แล้วก็ใช้ data source ก็ได้ แต่ว่าครูมองว่าตัวนี้มันจะ อัปเดตได้ลำบากมากนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาทำเพิ่มก็คือมากดบวกที่ นะครับตัว table ของเรานะครับ แล้วก็ทำการสร้าง สิ่งที่เรียกว่า auto number นะครับ แล้วครูก็ create field auto number คืออะไร คือนะครับตัวเลขที่จะมีการสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ครูต้องเลื่อนอันนี้เข้ามานะครับ จริงๆแล้วนะครับ การทำงาน Excel หรือ Database นะครับ สิ่งที่เราจะต้องจำเป็นต้องมีเลยเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า ID หรือ Auto Number ตัวนี้นะครับ ควรจะมีอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้จะเป็นคีย์หลักที่เราใช้ในการนะครับ insert ข้อมูลนำเสนอข้อ ดึงข้อมูลมาโชว์ แล้วก็ ลบข้อมูลและเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลนะครับ ตัวนี้เป็น คีย์หลักนะครับ เมื่อกี้ครูบวก auto number ขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นประโยชน์มากในการทำงานของเราต่อไปในอนาคตนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่นะครับ เราจะไปหน้าอัปเดตได้เนี่ย มันต้องทำการ swipe อะไรเอ่ย swipe left นะครับ swipe left แล้วก็คลิกนะครับ swipe left แล้วก็คลิกนะครับ มันถึงจะไปหน้าอัปเดตได้นะครับ ครูก็จะไปดูที่ ไอตัว data viewer list นะครับของเรานะ data viewer list ของเราเนี่ยนะครับ ปึ๊บมาดูมันมี swipe left ไหมนะครับ left swipe click เนี่ยครูก็ลากออกมาแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยนะ เราจะใช้ row ID ไม่ได้ทีเนี้ยก็ครูก็จะมีการนะครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมาสักอันหนึ่งก่อนนะครับ ประกาศตัวแปรขึ้นมาสักอันชื่อว่า row num แล้วกันนะครับครูจะประกาศตัวแปรชื่อว่า row number นะครับ row_num นะครับ row num เนี่ยนะให้มีค่าเริ่มต้นเป็น เลข0ก่อนนะครับ row num ก็คือไอตัวนี้แหละครูจะใช้ id ตัวนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ row num เนี่ยนะครับ ครูจะทำการ นะครับ set app variable row num เนี่ยนะ row num นะ ให้มันเก็บค่านะครับ get value ไปที่ Airtable ของเรานะครับ Get value ไม่ใช่สิ ไปที่ data source นะครับ get value from นะครับ base test นะครับ เหมือนครั้งที่แล้วที่เรา get value มาโชว์ตรงนี้เนาะ แต่ทีนี้เราจะเอาสิ่งที่เรียกว่านะครับ ID ตอนนี้ ID ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่านะครับ เมื่อเราสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่ คอลัมน์ขึ้นใหม่เนี่ย เราต้องมาทำการกดนะครับ click here to view data นะครับ แล้วก็กด synchronize มันใหม่นะครับ นี่มันจะมี ID ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่บล็อกของเรานะครับ กลับไปที่บล็อกนะ เราก็คลิกนะครับ เลือก ID นะครับ แล้วก็ใช้ row ID เนี่ยมาเก็บค่า หลังจากนั้นเราก็ให้มัน navigate ไปที่หน้าอะไรเอ่ย หน้าอัปเดตนะครับ ตอนนี้เราลองมากลับมาดูนะครับ กลับมาดูแล้วเนี่ยนะปุ๊บ กด preview นะครับปุ๊บ เมื่อทำการเลื่อนนะครับ คลิกมันจะวิ่งไปที่หน้าอัปเดต ทีนี้มันจะยังไม่ขึ้นอะไรนะครับ แบบนี้นะเราก็ต้องมาเขียนโค้ดในหน้าอัปเดตนะครับ ทีนี้หลายคนนะครับมีข้อสงสัยว่าหน้าอัปเดตเนี่ยครูเขียนเสร็จหรือยังนะครับคำตอบคือยังไม่เสร็จนะครับ ครูจะต้องมีการลาก text input ตัวนี้นะครับ เข้ามาใส่นะครับ แบบนี้ text input นะครับ ลากเข้ามาใส่นะครับ แบบนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ แบบนี้อันแรกครูก็ตั้งชื่อเป็น text input นะครับ date time นะครับทำไมนะครับครูถึงไม่ใช้เป็นไอตัว date time input เหมือนตอน insert นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำได้นะครับ ครูก็เลยใช้เป็น text input นะครับ แบบนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็น text input update นะครับ update underscore num 1นะครับครูก็จะก๊อปไว้นะครับ แบบนี้ แล้วก็นะครับในนี้ครูก็มาเปลี่ยนใช่ไหมครูก็วางแล้วก็เป็น num 2นะครับ แบบนี้ข้อความครูก็ text input update แล้วก็ text นะครับ แบบนี้อ่ะอันนี้ครูสร้างหน้านี้เสร็จแล้วกลับไปดูหน้าโชว์ก่อนนะเมื่อสักครู่ครูเขียนโค้ดนะครับ อันนี้จะทวนให้แป๊บหนึ่งนะประกาศตัวแปรขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถ้า left swipe click ให้สร้างเอาตัวแปรเนี่ยเก็บค่าเจ้าตัว id นะครับ อย่างเราคลิกไอตัวแรกเนี่ยมันจะเก็บ id เท่ากับ 1 ถ้าเราคลิกตัวที่ 3 ก็จะเก็บ id เท่ากับ 3 มานะครับไว้ตัวแปรตัวนี้แล้วก็ให้ navigate มาที่หน้าอัปเดตก็คือหน้านี้ที่เราเพิ่งปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมไปเมื่อสักครู่นะครับ แบบนี้นะครับอ่ะปรับแต่งแก้ไขไปเพิ่มเติมไปเมื่อสักครู่นะครับนี่ทีนี้ในหน้านี้เนี่ยเราก็จะมาเขียนโค้ดนะ เขียนโค้ดยังไงบ้างล่ะนะครับ ครูก็จะต้องมาดูหน้านี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะอัปเดตได้เราต้องรู้ข้อมูลค่าเก่าก่อนนะครับ การที่เราจะรู้ข้อมูลค่าเก่าได้เนี่ยมันมีกระบวนการดังนี้นะครับ ก็คือไปที่นะครับหน้าที่เขียนว่าอัปเดตเนี่ยนะครับ when update start นะครับเมื่อหน้าอัปเดตมันเริ่มขึ้นเนี่ยนะ ครูก็จะ call จริงๆเราใช้ data source ก็ได้นะครับ หรือแต่เนี้ยครูจะใช้ Airtable นะครับ call Airtable get cell นะครับแบบนี้นะครับ row number row number เนี่ยเรามีการเก็บค่าจากหน้าที่แล้วนะครับ ก็คือเราเก็บค่าไว้ที่ตัวแปรชื่อว่า row num นี่นะครับ เห็นไหมเราก็เอาตัวแปรตัวเนี้ยนะครับ row num เนี่ยมาใส่ตัวนี้ได้เลยเนี่ยเห็นไหมแล้ว column name ตัวแรก column name ของเราชื่อว่าอะไรเอ่ยชื่อว่า date time ครูก็ก๊อปไปใส่นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันเก็บได้ก็ให้มันทำอะไรให้มันนะครับ set text input number date time เนี่ย dot text อยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับ set text ตัวนี้เนี่ยเป็นค่าที่ได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วง่าย ๆเลยนะครับครูลากไปที่มุมแบบนี้นะครับ เพื่อให้มีพื้นที่นะครูก็จะก๊อปนะครับ แล้วครูก็วางนะครับอ่ะแล้วครูจะย่อนิดหนึ่งนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ให้จาก date time id เนี่ยเราไม่เอานะครับ เราไม่ต้องการจะแก้ไขเราต้องการแก้ไข num หนึ่งครูก็ลากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น num หนึ่งแล้วก็เปลี่ยน text ตัวนี้ให้เป็น text update num หนึ่งนะครับ แบบนี้วางเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น num underscore 2นะครับ text update num 2นะครับ ทีนี้อันหนึ่งก็วางไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไออันบนเนี่ย text insert เนี่ยนะครับ text ins นะครับเราก็ใส่ไป เมื่อกี้มี num 1มี num 2แล้วก็เป็น text แล้วก็ underscore ins นะครับ แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้เป็น text นะครับ input update text นะครับ แบบนี้ ทีนี้เราเขียนอันนี้เสร็จแล้วเราลองมาดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ปรับไปที่หน้าโชว์นะครับ ถ้าเรา run หน้าอัปเดตเลยเนี่ย มันจะไม่ขึ้นข้อมูลอะไร เพราะว่านะครับ บางครั้งมันยังไม่มี row ID เห็นไหมครับ แบบนี้เราก็ต้องกลับไปที่หน้าโชว์นะครับ โชว์แล้วเราก็กด preview นิดนึงนะ ลากข้อมูลตัวนี้นะครับ มี 6 e i e i h i h i นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ข้อมูลจะถูกดึงขึ้นมาแสดงนะครับ แบบนี้เราก็สามารถกดอัปเดตได้ถ้าเราเขียนโค้ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่เขียนให้มันอัปเดตนะครับ เราก็ไปดูในหน้าอัปเดตนะครับ แบบนี้หน้าอัปเดตเนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูนะ ตัวนี้นะครับ when button update เมื่อกี้อยู่ตรงไหนเอ่ย ชื่อ button update นะครับ ตัวนี้เมื่อมีการคลิก button update เนี่ยนะครับ ครูจะให้มันทำอะไรบ้างล่ะ ครูจะให้มันทำนะครับ replace row num นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไปที่ Airtable นะครับ แล้วก็ replace row num นะครับ แทนที่ไปเลยนะครับฟึบแบบนี้นะ แล้วก็ row num เนี่ยเราก็เอาตัวนี้เนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยแล้ว row object เนี่ยครูก็จะไปที่ object แล้วก็ create object เหมือนเดิมนะครับ create object แล้วก็มันมี object กี่อัน 1 2 3 4 5 นะครับ มี object 5 อัน ครูก็สร้างนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาทั้งสิ้น 5 อันนะครับ 2 3 4 5 นะครับ อันแรกก็คืออะไรเอ่ย คือ date time ตัวนี้ครูก็ก๊อปแล้วก็วางนะครับ แบบนี้อันนี้ปิดไว้ได้เลยเนาะ อันที่ 2 ก็คือ num 1นะครับครูก็วางไป อันที่ 3 ก็คือ num 2นะครับ อันที่ 4 ก็คือ text ins นะครับ แบบนี้ และอันสุดท้ายก็คือ sum of num 1 and num 2นะครับ ครูก็เอาไปวางนะครับ ครูจะให้มัน create object อะไรล่ะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องมีการนะครับ เอา text input เรานะครับ มาใส่ส่งค่าใส่เพื่อส่งค่านะครับ ครูก็เอา text input ตัวนี้ text มาวางตัวนี้นะครับ นี่วางแล้วต่อกันนะครับ ครูก็ก๊อปแล้วครูก็นะครับ วางลงไปนะครับ num 1อ่ะ num 1ครับไม่ใช่คอลัมน์16ปึ๊บนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็อันนี้เป็น text นะครับ ตัวนี้เราก็เอา num 2นะครับ มาวางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นนะครับ อันนี้นะครับ update text แล้วก็อันสุดท้ายเป็นการบวกระหว่างอะไรเอ่ย ระหว่าง num 1นะครับ num 1นะ num 1มาบวกกับ num 2นะครับ ทีนี้นะมันจะ insert ได้หรือไม่ก็ต้องมีการตรวจเช็ค error นะครับ ว่ามัน error ไหมเนาะครูก็ไปที่ control นะครับ แล้วก็ไปที่ if นะครับใช่นี้สิคนละอันนะครับ เป็น if else นะครับ แบบนี้ถ้ามีการ error นะครับ ครูก็จะให้ตัว label result เนี่ยนะครับ update result เนี่ยนะครับ update result เนี่ยขึ้นข้อความนะครับว่า error นะครับ ครูก็จะต้องไปดูที่ label update result นะครับ แบบนี้นะ set label update result เนี่ยนะครับ ให้เขียนว่า error นะครับ error update นะครับ อีกอันนึงนะครับ ถ้ามันไม่ error ก็แสดงว่าอัปเดตใช่ไหมอัปเดตได้เนาะครูก็ใส่คำว่า update success นะครับ แบบนี้อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับปุ่ม back ของเรานะครับ ปุ่ม back ของเราจะต้องมีนะครับ อันนี้ถามว่าครูจะเซตค่าให้มันเป็นช่องว่างไหม หลังจากที่ครู insert อัปเดตไปแล้วครูไม่เซตนะครับ เพราะว่านะครับเราจะได้เห็นว่าค่าที่เราเพิ่งอัปเดตไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แบบนี้ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ปุ่ม back ของเราเดี๋ยวมาดูซิ button update back ครูก็เขียนไปเลยทีเดียวเนาะ when button update back คลิกเนี่ยครูก็ให้มันนะครับ navigate กลับไปที่ไหนเอ่ย กลับไปที่นะครับ กลับไปที่หน้าโชว์เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วอ่ะเราลอง run ดูซิ เปิดจากหน้าโชว์ขึ้นมานะครับ ทีนี้สังเกตนะ เปิดจากหน้าโชว์ขึ้นมากลับมาดูนะครูจะดูค่าของข้อมูลในแถวที่ 4 นะครับ มี 55566 AAA นะครับ แบบนี้ครูจะดูนะครับ 55566 AA ตัวนี้กดอัปเดตไปนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ แบบนี้อันนี้วันที่และเวลาการแก้ไขนะครับ เวลาแก้ควรจะแก้อย่างระมัดระวังนะครับวันนี้จะมี section วันที่แล้วก็มีตัว T เป็นเวลาขึ้นมานะครับ แบบนี้ เวลาก็คือตี 1นะครับ แบบนี้เราแก้เราควรจะมีนะครับความระมัดระวังในการแก้ไขนะ55ครูเปลี่ยนเป็น 111 นะครับ AA ครูเปลี่ยนเป็น BBB นะครับ กดอัปเดตปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นอัปเดต success นะครับ แล้วลองไปดูเมื่อกี้มีเปลี่ยนวันที่แล้วเห็นไหมเป็น 3 เดือน 3 นะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะเราไม่ได้เขียนให้มันเปลี่ยนนะครับ จริงๆ ไม่ควรไปยุ่งนะครับตัวนี้ แล้วก็จาก 55 เป็น 11 AA เป็น BBB แล้วก็เมื่อกี้เป็นพันก็บวกกันใหม่ได้ 777 นะครับ อันนี้คือการใช้นะครับอัปเดตนะครับข้อมูล ถ้าเกิดครูไปคลิกตัวอื่น ค่าของข้อมูลจะเปลี่ยนไหม ลองดูซิเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นลักษณะของการอัปเดตข้อมูลโดยนะครับ เราเขียนหน้าขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการสไวป์เพื่ออัปเดตนะครับ แบบนี้ทีนี้ก็ประมาณนี้เนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการทำโครงงานของทุกคนเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับ